มาครับวันนี้พามาชม งัวกับควายครับ เล่นน้ำครับเมื่อคืนฝนตกเยอะครับ <coughs> ลุงเย็นก็ <coughs> หวัด เป็นหวัดครับนี่ ควายเผือกกับควายดำก็อยู่ด้วยกันได้ครับ นี่ครับมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับเมื่อกี้ขวิดกันอยู่ครับ มีตัวเล็กด้วยครับเจ้าตัวเล็ก นี่ครับเจ้าตัวเล็ก เมื่อคืนฝนตกเยอะครับ อันนี้ก็ควายครับนี่งัวครับ แยกกันกินครับ อันนี้ก็งัวครับ ที่ทำงานครับ นู่นครับพ่อพ่อพันธุ์อยู่นู่นครับ ไม่กล้าเข้าใกล้ครับ อยู่นู่นครับพ่อพันธุ์ นู่นลูกก็ออกมาแล้วครับ ก็พามาชมครับ ที่ทำงานลุงเย็นครับนี่ อันนี้ก็เป็น บ่อปลาครับแต่ก็น้ำแห้งครับ อันนี้น้ำเริ่มมีแล้วครับ ควายก็มากินหญ้าด้วยแล้วก็เล่นน้ำไปด้วยครับ ฝั่งนู้นก็ งัวครับ มีหลายตัวครับ ก็แยกกันกินครับอันนี้ควายเผือกกับ ควายดำครับก็อยู่ด้วยกันได้ครับ ครับอย่างไงก็ขอจบแค่นี้แหละครับ เป็นกำลังใจลุงเย็นด้วยนะครับลุงเย็นก็เสียงเริ่มแหบแล้วครับ ขอบคุณครับ